นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่สี่ วิษณุเงยหน้ามองบ้านไม้สองชั้นที่อยู่ตรงหน้าด้วยความทึ่ง ที่นี่สร้างแบบค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับธรรมชาติ ช่างน่าอยู่ น่าอาศัยสำหรับครอบครัวเล็กๆซะจริงๆ นี่หรือคือไร่พิชยพัฒน์ เขาพยายามเรียกหาคน สวัสดีครับ มีเสียงคนขาน แต่ฟังดูอู้อี้คล้ายคนเมา เขาจึงมองไปรอบๆบ้าน บ้าน ดูรกๆเหมือนไม่ได้รับการดูแลมาสักระยะ เพราะหญ้าที่ขึ้นแซมกับสวนดอกไม้ที่เขาคิดว่ามันยังมีอยู่ สายตามองไปรอบๆอย่างสังเกตสังกา แต่เขาก็ยังไม่เห็นใคร สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม เขาคิดว่าไม่มีใครอยู่เสียแล้ว จู่ๆก็มีเงาร่างในชุดสีขาวปรากฏตัวขึ้น ตรงระเบียงของชั้นสอง ผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปีปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาในชุดนอน ใบหน้าสาวผู้นั้นมีความสวยงามในแบบของเธอ และใช่เธอยังอยู่ในชุดนอนบางเบา แม้ว่าตอนนี้จะกินเวลามาเกือบสิบโมงเช้าแล้ว ผมมาหาคุณสรัญญาครับ เจ้าหล่อนชะโงกหน้าลงมา โดยใช้ศอกเท้าแขนกับระเบียง และยิ้มให้เขาเหมือนได้พบภาพนั้น ภาพอันประทับใจ ซึ่งไม่แปลกเลยสำหรับวิษณุ เพราะเขามาดเข้มหน้าตาดี หลายครั้งที่มันช่วยสะกดสายตาแก่ผู้พบเห็นโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามอารมณ์เปลี่ยว นึกว่ามาหาฉันซะอีก ฝ่ายนั้นบอกยิ้มยิ้ม หล่อนส่งสายตาเชิญชวนมาที่เขา ขึ้นมาก่อนสิคุณ บันไดอยู่ตรงนั้น หล่อนชี้ไปยังใต้ถุนบ้าน ซึ่งมีบันไดเชื่อมต่อขึ้นมาบนบ้านจริงๆ เขายักไหล่ บ้านนี้ดูแปลกจริงๆ เจ้าของบ้านคงสร้างแบบตามใจผู้อยู่ เขาขึ้นบ้านตามคำเชื้อเชิญ บ้านไม้มีเสียงเอี๊ยดอ๊าดเวลาเดิน และเขาก็เป็นคนที่มีเท้าเบา ในที่นี้คือเขาไม่ชอบเดินลงส้นหนักๆ ตามประสาคนเคยอยู่บ้านเรือนไทย เพราะคุณยายฝั่งของคุณแม่ของเขาท่านเคยตีเขาจนต้องเดินเบา มาแล้วในวัยเด็ก เขามองไปรอบๆเพราะคิดว่าที่นี่จะสร้างแบบโบราณแต่ไม่ใช่ ข้างบนดูธรรมชาติเหมาะกับการพักอาศัย แต่ของทุกชิ้นที่วางอยู่ดูทันสมัยที่สุด สักครู่ก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟ มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่เขารู้สึกชอบ อย่างเช่นที่ร้านของสร้อย คุณสร้อยของเขา วิษณุคิดถึงการสัมสัมผัสมือเมื่อเช้า มือที่ได้จับเพียงครู่เดียว ยังรู้ได้ว่ามันนุ่มนวลน่าจับน่าสัมผัสเหลือเกิน คิดจินตนาการไปร้อยแปด ว่าถ้าหากเขาได้กอดเธอจริงๆ มันคงทำให้เขามีความสุขกระชุ่มกระชวยมากแน่ๆ และแล้วสาวหุ่นสวยก็เดินกลับมาพร้อมแก้วกาแฟร้อนในมือสองแก้ว มันมีควันฉุยหอมกรุ่น หล่อนส่งแก้วให้เขา จงใจทอดสายตามองมาที่เขาอย่างอ้อยอิง และเขาก็ยิ้มตอบ ยิ้มเจ้าเล่ห์แต่จริงใจ อินทร์บอกว่าที่นี่มีผู้หญิงอยู่คนเดียว งั้นก็คงเป็นคุณช้อยจันทร์ คุณคือคุณช้อยจันทร์ใช่ไหมครับ หล่อนยิ้มรับ เรียกจันก็ได้ค่ะ หล่อนบอกพร้อมกับรอยยิ้ม ก่อนจะนั่งลงท่าทางจริตจักร้านตามประสาหญิงทอดสะพานแบบที่เขาเคยคุ้น ใช่ค่ะ หล่อนนั่งไขว่ห้าง นั่งสิคะ หล่อนเชิญเขาให้นั่งลง มีที่นั่งกว้างขวาง ซึ่งมองไปรอบๆก็เห็นบริเวณกว้าง เป็นต้นอะไรสักอย่างที่ปลูกเป็นทิวแถว เดาว่าเป็นกาแฟ อาจมีพืชเศรษฐกิจอยู่บ้างไกลๆ แต่ไม่มากนัก เพราะที่ทางก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรมาก ขอบคุณนะครับ เขาจิบกาแฟนิดๆ เพราะเขาได้ดื่มมาบ้างแล้วจากที่ร้าน ถ้าขืนดื่มเข้าไปเยอะๆ มันอาจทำให้เขานอนตาค้างไปอีกนาน แต่ยอมรับว่าที่นี่มีกาแฟหอมจริงๆ ที่ตรงนี้เองก็สวยมาก กาแฟอะไรหรอครับ หอมดีนะครับเนี่ย ที่ตรงนี้ก็สวยมากด้วย วิษณุเอ่ยยิ้มยิ้ม หันมามองสาวเจ้าของบ้านที่จ้องเขา ราวกับหิวโซจนเขานึกตกใจ แต่หล่อนยักไหล่ก่อนจะตอบ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟหรอกค่ะ มันเป็นสองสายพันธุ์ผสมกัน พี่ชายฉันน่ะเขาเป็นคนคิดนะคะ ที่นี่ก็ที่ของเขาเหมือนกัน เขาตายไปแล้ว มีบันทึกอยู่ แต่ฉันไม่ค่อยได้สนใจมันเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากรู้อาจจะมีบันทึก หล่อนชี้นิ้วมาที่ขมับของเธอ ที่ไหนสักแห่ง คุณชื่ออะไร จู่ๆช้อยจันทร์ก็เปลี่ยนเรื่องซะอย่างนั้น วิษณุครับ เรียกเอกก็ได้ คนของผมเคยมาคุยกับคุณแล้ว เรื่องที่ผมมาติดต่อขอซื้อที่นะครับ หล่อนอืออาในลำคอเป็นเชิงรับรู้ คุณเอก เขายิ้มออกมา เจ้าหล่อนทอดสะพานโดยไม่ปิดบัง เขาอาจจะชอบแต่ไม่ใช่สถานการณ์เช่นนี้ มันเหมือนเขาไม่รู้อะไรเลย หลงมาในที่ของคนอื่นโดยไม่ทันได้ระวังตัว และช้อยจันทร์ก็เป็นแบบที่ไม่ใช่สเปคของเขา ประเภทที่จิตวิทยาของเขาดีดกระดิ่งแจ้งเตือนมาว่าเจ้าหล่อนอาจไม่ปกติทางอารมณ์ ผู้หญิงอะไรรับแขกผู้ชายให้เข้าบ้านทั้งที่ตัวเองอยู่คนเดียว บางอย่างเตือนว่าเขาไม่ควรอยู่ที่นี่นานนัก ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นของพี่ชายของฉัน ส่วนเมียของเขาสรัญญา คิดจะฮุบเอาที่นี่ไว้คนเดียว ทั้งที่หล่อนไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา ฉันกับหล่อนก็เลยเป็นความกัน เรื่องยังอยู่ในศาล หล่อนว่าอย่างอ้อยอิง ปากอิ่มสีชมพูบิดคล้ายเยาะหยัน ดูก็รู้ว่าเจ้าหล่อนคงไม่ชอบพี่สะใภ้อย่างรุนแรง เขามองออกไปอีกครั้ง ถึงเห็นคนงานสองสามคนที่มีตะกร้ากันคนละใบ เห็นได้ชัดว่ายังมีคนงานทำงานกันอยู่ แต่ไม่มีใครเฉียดใกล้ตัวบ้านเลยสักคน แต่คนงานพวกนั้นก็เห็นเขา และตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่เขาควรจะชิ่งหนีไปเสีย ก่อนที่เขาจะถูกช้อยจันทร์งาบไปรับประทาน เขาก็ยิ่ง เขาชอบของฟรี แต่ของฟรีแบบนี้ อันตรายไม่น่าเข้าใกล้ เพราะเผลอๆเจ้าหล่อนอาจตามติดเขาก็ได้ หากไม่มีการเจรจาอย่างเช่นสาวๆ ที่เข้าใจเขาดีอย่างที่เคยผ่านมา ประเภทไม่คิดผูกพัน ทุกคนเต็มใจ แค่ร่วมสนุก แบบนี้สิ ดี เขาชอบ แต่แบบช้อยจันทร์คงเป็นแบบสุดท้าย เขาแสร้งทำเหมือนมีข้อความเข้า รีบล้วงกระเป๋าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูอย่างเจ้าเล่ห์ แย่จริง งานด่วนนะครับ เขาทำทีรีบร้อนและหล่อนก็มีสีหน้าเครียด รีบลุกขึ้นเดินไปหาเขา ไม่อยู่คุยกันก่อนหรือคะ เขาทำสีหน้าเสียใจอย่างรู้สึกผิด ขอโทษจริงๆครับ ผมแค่ลองแวะมา แล้วตอนนี้ผมต้องรีบไป มีเหตุสุดวิสัยที่ไซต์นะครับ เขาหมายถึงที่รีสอร์ท ซึ่งหล่อนน่าจะรู้ว่าเขามาจากรีสอร์ทที่กำลังสร้างที่ท้ายไร่ของหล่อน ขอบคุณสำหรับกาแฟนะครับ เขาขยับตัวอย่างรวดเร็วและเจ้าหล่อนก็เอาตัวเบียดเข้าชิดเขาอย่างจงใจจนดูน่าเกลียด ทำให้เขาสะดุ้งถอยหลังกรู ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณชอยจันทร์ เขายื่นมือมาจับมือของเธอ เขย่านิดๆอย่างแสร้งทำตามประสาเขา แล้วรีบปล่อย แม้เจ้าหล่อนจะยังจับมือของเขาเหมือนกำลัง ที่กำลังหลุด เขาวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็วจากไปแต่ก่อนจะถึงรถเขากลับนึกขึ้นได้ แล้วผมจะติดต่อคุณสรัญญาได้ยังไงล่ะครับ เขาตะโกนถาม และชอยจันทร์ก็ชะโงกหน้าลงมาตอบ ฉันไม่รู้เบอร์ของพี่สะใภ้ของฉันหรอกค่ะ แต่หล่อนมีกาแฟ มีร้านกาแฟอยู่ที่ถนนสายหลัก ชื่อร้านภูพิงบายสร้อยนะคะ คุณลองไปหาหาดูเถอะ เขากำหมดคิ้วชะงักกึก ก็เขาเพิ่งจะออกมาจากที่นั่นนี่นา ลองไปถามดูก็แล้วกันค่ะ ฉันอยากจะได้ส่วนแบ่งเต็มแก่ เบื่อที่นี่จะแย่อยู่แล้ว คำพูดของชอยจันทร์เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของวิษณุ แทบไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เขาได้ยินว่าสร้อย คือคนเดียวกับสรัญญาของเขา จบแล้วนะคะ แม่หม้ายไร้เดียงสา นิยายหน้างานคุณต้องเข้าใจนะคะ เพื่อนๆบอกว่าฉันเบื่อเธอเหลือเกิน มันตกคำค่ะ มันตกคำขออภัยด้วย คือเหมือนว่าพอเราคิดเนาะ แล้ว อ่ะ เราก็แบบรีบเขียนออกไปเลยตกคำ มันเลยตกคำนะ มา มาเป็นตอนสุดท้ายพอดี อ่า ต้องขออภัยด้วยเนอะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ฝากนิยายสีชมพูหวานๆ <laughs> สีมันชมพูชมพู <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ๆเนาะ ถ้าถามว่ามีกี่ตอนแต่ตอบไม่ได้นะคะ นิยายหน้างานจริงๆค่ะ แต่งแล้วก็อ่านให้ทุกคนฟังเนาะ จะแต่งให้ได้พยายาม แต่งให้ได้สามตอนก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาติดตามติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ